สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูแดงในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เราจะเรียนสองเรื่องนะคะ คือวันอัฏฐมีบูชา และวันธรรมสวนะค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องวันอัฏฐมีบูชาและวันธรรมสวนะ เดี๋ยวเรามาทบทวนวันวิสาขบูชาก่อนนะคะเด็กๆวันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน เวียนมาบรรจบในวันและเดือนเดียวกัน คือวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันอัฏฐมีบูชา ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง เพราะเป็นวันทำพิธีถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธปรินิพพานได้แปดวัน พระเถระผู้ใหญ่และมัลลกษัตริย์ได้ร่วมกันจัดพิธีถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระ ณ มกุฏพันธนเจดีย์ในนครกุสินารา ส่วนพระบรมสารีริกธาตุและพระอังคาร โทนพราหมณ์ได้เป็นผู้จัดการแบ่งให้กับผู้แทนนครต่างๆ เพื่อนำไปสักการะยังบ้านเมืองของตน กิจกรรมที่พึงปฏิบัติในวันอัฏฐมีบูชา เน้นการบำเพ็ญความดีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และได้กำหนดให้มีพิธีเวียนเทียนเช่นเดียวกับวันวิสาขบูชา วันพระหรือวันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะ คือวันกำหนดประชุมฟังธรรม หรือเรียกว่าวันพระ ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในหนึ่งเดือนมีสี่วัน ได้แก่วันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ หรือสิบสี่ค่ำในบางเดือน ในวันขึ้นสิบห้าค่ำและวันแรมแปดค่ำนั้น พระสงฆ์เรียกว่าวันอุโบสถ หมายถึงวันจำศีล เป็นวันที่พระสงฆ์จะต้องตรวจทานข้อศีลกัน ซึ่งในที่ประชุมจะมีพระรูปหนึ่งเป็นผู้สวดข้อศีลทั้งหมด พระสงฆ์นอกนั้นจะนั่งฟัง พลางจำศีลของตัวเองตามไป เรียกว่าการประชุมสวดปาติโมกข์ ที่ต้องปฏิบัติเช่นนี้ เพราะว่าพระสงฆ์เป็นผู้รักษาศีลมากถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ต้องคอยระวังตัวอยู่เสมอ ว่าได้รักษาศีลครบถ้วนดีอยู่หรือไม่ กิจกรรมที่พึงปฏิบัติในวันธรรมสวนะหรือวันพระก็คือ การทำบุญตักบาตร รักษาศีล ปฏิบัติธรรม และฟังพระธรรมเทศนา ปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาด งดการเที่ยวเตร่ ละเว้นอบายมุข ละเว้นการฆ่าสัตว์ และศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สรุปวันอัฏฐมีบูชา และวันธรรมสวนะหรือวันพระ วันอัฏฐมีบูชาตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง เพราะเป็นวันที่ทำพิธีถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระ ซึ่งหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วแปดวัน วันธรรมสวนะ หรือวันพระ คือวันกำหนดประชุมฟังธรรม หรือเรียกว่าวันพระ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในหนึ่งเดือนก็จะมีสี่วัน ก็คือวันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ หรือสิบสี่ค่ำในบางเดือน เมื่อนักเรียนดูวิดีทัศน์จบแล้ว ให้นักเรียนอ่านหนังสือหน้า เจ็ดสิบหก ถึงหน้า เจ็ดสิบเจ็ด และทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบแปด ข้อหนึ่งนะคะ อ่า หน้า เจ็ดสิบแปด ข้อหนึ่ง นักเรียนดูทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนำพยัญชนะหน้าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอัฏฐมีบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันธรรมสวนะนะคะ นำพยัญชนะไปเติมหน้าข้อความนะคะ ที่กำหนดให้ให้สัมพันธ์กันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อสกุล ชั้นเลขที่ ถ่ายภาพให้ชัดเจนนะคะ ส่งในอัลบั้มสังคมศึกษาค่ะ พบกันใหม่นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เด็กๆ